สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่ โห ต้องบอกว่าสั่นสะเทือนวงการบันเทิงโลกกันเลยค่ะ นั่นก็คือผลประกอบการล่าสุดของ Netflix ที่ตัวเลขออกมาสวยหรูมาก แต่ในขณะเดียวกันนะคะ พวกเขาก็กำลังเดินเกมที่อาจจะเรียกได้ว่าเสี่ยงที่สุดในประวัติศาสตร์บริษัทเลย
ใช่ครับ
นั่นก็คือแผนการเข้าซื้อกิจการ Warner Bros ค่ะ
ใช่ครับ คือเรามีข้อมูลในมือแบบ ครบมากเลยตั้งแต่เอกสารทางการเงิน จดหมายถึงผู้ถือหุ้น บทวิเคราะห์จากสื่อใหญ่ ๆ ไปจนถึงบทสัมภาษณ์ผู้บริหารเลยครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้มันเล่าเรื่องที่ซับซ้อนมากนะ
อืม
คือด้านหนึ่งเนี่ย คือความสำเร็จที่จับต้องได้ แต่อีกด้านก็คือการเดิมพันครั้งมโหฬารกับอนาคตเลยครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการมาแกะรอยเรื่องราวนี้แหละค่ะ เพื่อทำความเข้าใจว่าสถานะของ Netflix ตอนนี้แข็งแกร่งแค่ไหน แล้วทำไมทำไมพวกเขาถึงกล้าทุ่มเงินมหาศาลขนาดนี้ เพื่อซื้อสตูดิโอในตำนานอย่าง Warner Bros
ครับ
และที่สำคัญที่สุดเลยดีลนี้มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าวงการไปตลอดกาลเลยหรือเปล่า
ก่อนอื่นเลย ถ้าชอบคลิปนี้ ผมฝากกดไลค์และกด subscribe ช่อง Stocksboy ไปด้วยนะครับ เพราะนี่คือแรงใจสำคัญที่ทำให้ผมทำคลิปใหม่ๆ ข้อมูลอัดแน่นแบบนี้ต่อไปครับ
ใช่ค่ะ และมันก็ยังช่วยให้เพื่อนๆ คนอื่นได้เห็นคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้มากขึ้นด้วยค่ะ
เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลย มาเริ่มที่ตัวเลขการเงินกันก่อนเลยนะคะ ในบรรดาตัวเลขทั้งหมดที่รายงานมา มีตัวเลขหนึ่งที่ดิฉันว่ามันน่าทึ่งที่สุดเลย
ตัวไหนครับ
คือรายได้จากโฆษณาค่ะ ปี สองพันยี่สิบห้า ทำเงินไปกว่า หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์ โตขึ้น สองจุดห้า เท่าจากปีก่อนหน้าเลยนะคะ
ใช่ครับ
เหมือนจู่ๆก็มีเครื่องพิมพ์เงินเครื่องใหม่งอกขึ้นมาในบริษัทเลย
ใช่ครับ และจุดนี้สำคัญมากนะ เพราะถ้าเราย้อนกลับไปไม่กี่ปี Netflix เคยยืนกรานเลยว่าจะไม่มีโฆษณาเด็ดขาด
จริงด้วยค่ะ
การที่พวกเขากลับลำแล้วก็ทำให้มันสำเร็จขนาดนี้ได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวเลขรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะ แต่มันคือการเปลี่ยนโมเดลธุรกิจครั้งใหญ่ที่พิสูจน์แล้วว่าสำเร็จ
อ๋อ
และเงินก้อนนี้แหละครับ คือหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ทำให้พวกเขามีความมั่นใจ มีกระสุนพอที่จะไปล่าดีลใหญ่อย่าง Warner Bros ได้
หมายความว่าธุรกิจโฆษณาที่เคยเป็นของใหม่มาก ๆ ตอนนี้กลายเป็นเหมือนพระเอกคนใหม่ที่มาสนับสนุนแผนการใหญ่ของบริษัทไปแล้วเหรอคะ
แบบมีโฆษณาเพื่อดึงดูดฐานลูกค้าใหม่ๆ ในตลาดที่ยังไม่เคยเจาะได้ แล้วค่อยไปทำเงินจากโฆษณาเอา
อืม
ซึ่งคู่แข่งอย่าง Disney Plus ก็พยายามทำนะ แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่านี้ และพอรวมกับฐานสมาชิกเดิมที่ตอนนี้ ทะลุ สามร้อยยี่สิบห้า ล้านบัญชีทั่วโลกไปแล้วเนี่ย มันทำให้สถานการณ์เงินของ Netflix แข็งแกร่งจนน่ากลัวเลยทีเดียวครับ
พอเห็นตัวเลขการเงินที่แข็งแกร่งขนาดนี้แล้วก็ไม่น่าแปลกใจเลยนะคะ ที่พวกเขาจะกล้าเดินเกมใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์วงการ
ครับ
กำลังพูดถึงดีลซื้อ Warner Bros. มูลค่า เจ็ดจุดสอง หมื่นล้านดอลลาร์นี่แหละค่ะ มันมันสั่นสะเทือนจริง ๆ
และที่น่าสนใจคือการปรับเงื่อนไขล่าสุด ที่เปลี่ยนข้อเสนอเป็นเงินสดทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ราคา ยี่สิ สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ดอลลาร์ต่อหุ้นของ ดับเบิลยู บี ดี
เงินสดทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งนี่เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า Netflix เอาจริง และต้องการปิดดีลนี้ให้เร็วที่สุด เป็นการเดินเกมที่ดุดันมาก เพื่อกันคู่แข่งอย่าง Paramount Skydance ที่ก็ยื่นข้อเสนอเข้ามาเหมือนกัน
ในเอกสารของ Netflix เขาใช้คำว่าดีลนี้เป็นตัวเร่งกลยุทธ์หรือ strategic accelerants นะคะ อันนี้มันมันฟังดูเป็นศัพท์การตลาดสวยๆ หรือเปล่าคะ หรือว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นเพราะว่าสงครามคอนเทนต์ตอนนี้มันดุเดือดมาก
อืม
จน Netflix รู้ตัวว่าปั้น Original Content อย่างเดียวไม่ทันแล้ว เลยต้องใช้เงินแก้ปัญหา ซื้อทางลัดด้วยการเหมาคลังคอนเทนต์ของคนอื่นมาเลย
ก็มองแบบนั้นได้ส่วนหนึ่งครับ แต่มันซับซ้อนกว่านั้น คือคำว่าตัวเร่งในที่นี้เนี่ย มันเร่งหลายมิติมาก
อ๋อ
มิติแรกที่คุณพูดถึงก็ถูก คือการได้คลังคอนเทนต์และทรัพย์สินทางปัญญา หรือ ไอ พี ในตำนานมาไว้ในมือทันที
ค่ะ
ทั้งจักรวาล ดี ซี Harry Potter Game of Thrones คือไม่ต้องเสียเวลาสร้างใหม่เป็น สิบ สิบ ปีเลย
เหมือนซื้อประวัติศาสตร์ร้อยปีมาไว้ในพอร์ตของตัวเองเลยนะคะ
ใช่เลยครับจากมิติที่ สอง ที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การได้แบรนด์ เอช บี โอ เข้ามา ซึ่งเป็นแบรนด์ที่มีภาพลักษณ์ของเออคุณภาพและความพรีเมียมสูงมาก
จริงค่ะ
การได้ เอช บี โอ มาอยู่ใต้ชายคาเดียวกัน มันช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของ Netflix ไปอีกขั้นเลย และมิติที่ สาม คือการได้สตูดิโอจริง ๆ มาไว้ในมือ ทั้งสตูดิโอภาพยนตร์และโทรทัศน์ ซึ่งหมายความว่าพวกเขาจะควบคุมกระบวนการผลิตได้ตั้งแต่ต้นจนจบอย่างสมบูรณ์
ฟังดูเหมือนการซื้อจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ขาดไปเพื่อครองโลกแห่งความบันเทิงเลยนะคะ แต่การควบรวมกิจการใหญ่ขนาดนี้ มันมีความเสี่ยงสูงมากใช่ไหมคะ ประวัติศาสตร์ก็มีให้เห็น อย่างดีลของ เอ ที แอนด์ ที กับ Time Warner ที่สุดท้ายก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า
นั่นคือคำถามที่นักลงทุนกังวลที่สุดเลยครับ การรวม สอง วัฒนธรรมองค์กรที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ระหว่างเอ่อยักษ์ใหญ่แห่งซิลิคอนวัลเลย์กับสตูดิโอคลาสสิกแห่งฮอลลีวูดเนี่ยมันเป็นเรื่องท้าทายมหาศาล
อืม
และแน่นอนว่าดีลใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องกระทบเรื่องเงินเงินทองทอง ในเอกสารก็บอกชัดเลยว่า Netflix จะหยุดซื้อหุ้นตัวเองคืนชั่วคราว
อ๋อ
ขอเก็บเงินสดไว้ปิดดีลนี้ให้ได้ก่อน ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่านี่คือภารกิจอันดับหนึ่งของบริษัทในตอนนี้เลยครับ
โอเคค่ะ พักเรื่องดีลใหญ่ ๆ ไว้ก่อน มาดูเรื่องที่ใกล้ตัวผู้ชมอย่างเราๆกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือคอนเทนต์
ครับ
ในไตรมาสที่ผ่านมาก็มีของเด็ด ๆ เพียบเลยนะคะ Stranger Things ซีซั่นสุดท้ายทำไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านวิว Frankenstein ของ Guillermo del Toro ก็ หนึ่งร้อยสอง ล้านวิว คือยังคงผลิตคอนเทนต์แม่เหล็กออกมาได้ต่อเนื่อง
ครับ ตัวเลขเหล่านี้มันตอกย้ำว่าคอนเทนต์ original ยังคงเป็นหัวใจของ Netflix แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือแนวคิดเบื้องหลังที่เปลี่ยนไปครับ พวกเขาไม่ได้มองแค่จำนวนชั่วโมงที่รับชมอีกต่อไปแล้ว แต่กำลังมองไปที่การสร้างแฟนดอมครับ
แฟนดอมขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันต่างจากแค่การมีคนดูเยอะ ๆ ยังไง
แฟนดอมคือการสร้างกลุ่มแฟนคลับที่เหนียวแน่นและผูกพันกับ ไอ พี นั้นๆ อย่างลึกซึ้งครับ Stranger Things ไม่ได้จบแค่ซีรีส์ แต่มันต่อยอดไปเป็นสินค้า เกม อีเวนต์ ชุมชนออนไลน์ มันสร้างวัฒนธรรมขึ้นมารอบๆ ตัวมันเอง
อ๋อ
ซึ่งพลังของแฟนดอมนี่แหละครับ ที่ช่วยทั้งรักษาฐานลูกค้าเดิม และดึงดูดลูกค้าใหม่ และนี่คือเหตุผลที่การซื้อ Warner Bros. มันสมเหตุสมผลมาก
ค่ะ
เพราะ ดับเบิลยู บี ดี คือเจ้าพ่อแห่งการสร้างแฟนดอมเลย ไม่ว่าจะเป็นแบทแมนซูเปอร์แมนหรือโลกเวทมนต์ของแฮร์รี่พอตเตอร์
เข้าใจแล้วค่ะ คือแทนที่จะสร้างแฟนดอมใหม่ทีละเรื่อง ก็ไปซื้อแฟนดอมที่มีอยู่แล้วและแข็งแกร่งที่สุดในโลกมาเลย
ใช่ครับ
แล้วสำหรับคอนเทนต์ในปี สองพันยี่สิบหก ที่จะถึงล่ะคะ มีอะไรน่าสนใจบ้าง ในจดหมายนี้ลิสต์มาเพียบเลย ทั้ง Bridgerton Season สี่ One Piece Season สอง แล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่น่าจับตาด้วย
สิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจในทางกลยุทธ์คือแนวทางที่หลากหลายขึ้นครับ ไม่ได้มีแค่ Original Content แต่พวกเขากลับไปเน้นการซื้อลิขสิทธิ์คอนเทนต์จากสตูดิโออื่นมากขึ้นด้วย
อืม
มีข้อตกลงใหม่กับ Universal ข้อตกลงกับ Paramount และที่สำคัญที่สุดคือการขยายข้อตกลงระดับโลกกับ Sony Pictures
ข้อตกลงกับ Sony เนี่ย มันหมายความว่าต่อไปนี้ หนังฟอร์มยักษ์ของ Sony อย่างสมมุติว่า Spider-Man ภาคใหม่ๆ พอออกจากโรงภาพยนตร์แล้วก็จะมาลงที่ Netflix เป็นที่แรกเลย ไม่ต้องไปรอลงสตรีมมิ่งอื่นก่อนแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งนี่เป็นข้อได้เปรียบมหาศาลเลย เพราะมันการันตีว่าจะมีคอนเทนต์แม่เหล็กใหม่ๆ เข้ามาเติมในแพลตฟอร์มตลอดเวลา
อ๋อ
เป็นการลดความเสี่ยงจากการที่ Original Content ของตัวเองอาจจะแป๊กได้ มันคือกลยุทธ์ที่ดีที่สุดของทั้งสองโลก คือมีทั้งของที่สร้างเองแล้วก็ของดีที่ซื้อมาจากคนอื่น
แล้วก็ไม่ใช่แค่หนังกับซีรีส์ด้วยนะคะ ตอนนี้บุกไปทุกทางเลย
ใช่ครับ
วิดีโอพอดแคสต์ที่ร่วมมือกับ Spotify การถ่ายทอดสดกีฬาอย่าง World Baseball Classic แล้วก็เรื่องเกมบนคลาวด์ที่ดูจะจริงจังขึ้นเรื่อยๆ ถึงขั้นจะสร้างเกมฟีฟ่าของตัวเองขึ้นมาใหม่เลย
ทั้งหมดนี้มันชี้ไปในทิศทางเดียวกันครับ คือความพยายามที่จะยึดครองเวลาว่างของผู้คนให้ได้มากที่สุด
อืม
ไม่ว่าเราจะอยากดูหนัง ฟังพอดแคสต์ ดูกีฬาหรือเล่นเกม Netflix ต้องการเป็นคำตอบแรกสำหรับทุกอย่าง
ค่ะ
มันคือวิสัยทัศน์ที่ใหญ่กว่าการเป็นแค่บริการสตรีมมิ่งไปไกลมากแล้วครับ
พอเดินเกมดุดันแล้วก็ประกาศแผนการใหญ่ขนาดนี้ ตลาดหุ้นมีปฏิกิริยายังไงบ้างคะ คือดิฉันเห็นข่าวว่าตัวเลขผลประกอบการก็ออกมาดี แต่ทำไมราคาหุ้น Netflix ถึงร่วงลงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ในช่วงหลังปิดตลาดล่ะคะ
นี่คือความย้อนแย้งที่น่าสนใจของตลาดหุ้นเลยครับ คือผลงานในอดีตดีเยี่ยม แต่ตลาดมองไปที่อนาคตและความเสี่ยง
ค่ะ
ซึ่งนักลงทุนมองเห็นความเสี่ยงอยู่หลายจุดเลยครับ
มีประเด็นอะไรบ้างคะที่พวกเขากังวลกัน
จากบทวิเคราะห์ต่างๆนะครับ สรุปได้ประมาณ สามถึงสี่ ประเด็นหลักๆ ประเด็นแรกคือเรื่องต้นทุนที่สูงขึ้นอย่างมหาศาล
อืม
Netflix ประกาศว่าจะเพิ่มงบทำคอนเทนต์อีก สิบเปอร์เซ็นต์ในปีหน้า ซึ่งจะทำให้งบรวมสูงเกือบ สองหมื่น ล้านดอลลาร์ นี่ยังไม่รวมเงินที่ต้องใช้ซื้อ Warner Bros. อีกนะครับ
โอ้โห
สอง คือแรงกดดันด้านกำไร การคาดการณ์อัตรากำไรจากการดำเนินงานหรือ operating margin ในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งตัวเลขนี้ไม่ได้แย่เลยนะครับ แต่บังเอิญว่ามันต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้ที่ สามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นิดเดียว
แค่นิดเดียวเองเหรอคะ
ใช่ครับ ตลาดหุ้นก็ลงโทษทันทีเลย
โหดเหมือนกันนะคะ แล้วความเสี่ยงของ Deal Warner Bros เหรอคะ
นั่นคือประเด็นใหญ่ที่สุดและเป็นช้างตัวใหญ่ในห้องเลยครับ คืออุปสรรคในการขออนุมัติจากหน่วยงานกำกับดูแลของรัฐบาลสหรัฐ
อ๋อ
ซึ่งเป็นเรื่องที่คาดเดายากมาก การรวมตัวกันของสองยักษ์ใหญ่ขนาดนี้ มันอาจจะเข้าข่ายการผูกขาดในสายตาของหน่วยงานกำกับดูแลได้
ค่ะ
ซึ่ง Netflix ก็พยายามแก้เกมโดยบอกว่าดีลนี้เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภค และได้ยื่นเอกสารเบื้องต้นไว้แล้ว แต่มันก็ยังเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่หลวงอยู่ดีครับ
มีอีกประเด็นที่ดิฉันว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมาก คือเรื่องการฉายหนังในโรงภาพยนตร์ค่ะ ในบทสัมภาษณ์ Ted Sarandos ผู้บริหารของ Netflix เขาพูดคำหนึ่งที่ดิฉันว่ามันมันเป็นการเปลี่ยนท่าที ร้อยแปดสิบ องศาเลย
คุณหมายถึงประโยคที่เขาบอกว่า เราจะอยู่ในธุรกิจโรงภาพยนตร์ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นี่คือบริษัทที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นผู้ที่จะมาทำลายล้างธุรกิจโรงภาพยนตร์ แต่ตอนนี้กลับบอกว่าจะเข้ามาเป็นผู้เล่นในธุรกิจนี้เอง มันเกิดอะไรขึ้นคะ
มันคือการยอมรับความจริงครับ หนึ่ง คือ เมื่อคุณซื้อ Warner Bros. ซึ่งเป็นสตูดิโอภาพยนตร์ที่อยู่คู่กับโรงหนังมาเป็นร้อยปี คุณก็หนีธุรกิจนี้ไม่พ้น
อืม
สอง คือผมว่าพวกเขาเรียนรู้แล้วว่าการฉายหนังในโรงภาพยนตร์ มันไม่ใช่แค่ช่องทางทำเงิน แต่มันคือการสร้างอีเวนต์หรือปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรม
อ๋อ
การที่หนังเรื่องหนึ่งเข้าโรง มันสร้างกระแส สร้างการพูดถึง ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว มันจะย้อนกลับมาส่งเสริมให้คนอยากดูหนังเรื่องนั้นบนสตรีมมิ่งมากขึ้นไปอีก มันเป็นวงจรที่ส่งเสริมกันและกันครับ
สรุปจากการพูดคุยของเราวันนี้ก็พอจะเห็นภาพว่า Netflix อยู่ในจุดที่แข็งแกร่งมากทางการเงิน เติบโตอย่างรวดเร็ว แต่แทนที่จะพอใจกับจุดที่เป็นอยู่ พวกเขากลับเลือกที่จะทอยลูกเต๋าครั้งใหญ่ที่สุดด้วยการเข้าซื้อ Warner Bros.
ครับ
ซึ่งมันไม่ใช่แค่การขยายขนาด แต่เป็นการซื้อทางลัดเพื่อเข้าถึงคลัง ไอ พี อายุนับศตวรรษ และก็เร่งสปีดกลยุทธ์ทั้งหมดของบริษัทให้ไปถึงเป้าหมายเร็วขึ้น
ถูกต้องครับ ซึ่งมันก็นำเราไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดมากสำหรับอนาคตของวงการนี้ทั้งหมดเลย
ว่ามาเลยค่ะ
Netflix เคยบอกว่าคู่แข่งของเขาไม่ใช่แค่สตรีมมิ่งเจ้าอื่น แต่คือทุกอย่างที่แย่งเวลาว่างของผู้คนไป ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube การดูคอนเสิร์ต หรือแม้กระทั่งการนอน
ค่ะ
การที่พวกเขาเข้าซื้อสตูดิโอในตำนาน รุกเข้าสู่การถ่ายทอดสดกีฬา วิดีโอพอดแคสต์ และคลาวด์เกมมิ่ง มันทำให้เราต้องตั้งคำถามว่า เรากำลังเห็นวิวัฒนาการขั้นสุดท้ายของ Netflix จากบริการสตรีมมิ่งไปสู่สาธารณูปโภคด้านความบันเทิง หรือ Entertainment Utility ที่ต้องการจะครอบครองทุกช่วงเวลาว่างของเราจริง ๆ หรือไม่
อืม
และถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ภูมิทัศน์ของสื่อที่เหลืออยู่ จะเหลือที่ว่างให้ใครอีกบ้าง นี่คือคำถามใหญ่ที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปครับ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ กดปุ่ม Thanks เพื่อสนับสนุนช่อง หรือคอมเมนต์พูดคุยไว้ได้เลยครับ การสนับสนุนของคุณมีความหมายกับช่องมากจริง ๆ รับรองได้ว่าทุกบาทที่คุณให้จะถูกนำไปพัฒนาคลิปและข้อมูลให้ดียิ่งขึ้นครับ